สิบ วิธีคิดสร้างการพัฒนาตัวเองเพื่อความสำเร็จตลอดกาล หนึ่ง หาความท้าทายอยู่เสมอ ถ้ามีโอกาสทำอะไรแล้ว รู้สึกประหม่า รู้สึกไม่มั่นใจ สิ่งนั้นแหละทำให้เราเติบโต สอง พร้อมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มทำสิ่งใหม่ ไม่ต้องรอพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยทำ พร้อมแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลุยเลย อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือ คิดซะว่าเป็นการออกจากคอมฟอร์ตโซน สาม มองความล้มเหลวเป็นการเรียนรู้ ถ้ามองความล้มเหลวเป็นเรื่องแย่ เราจะกลัวจนไม่กล้าทำอะไร มองว่าถ้าล้มเหลวเราจะได้เก่งขึ้น ได้เรียนรู้สิ่งใหม่มากขึ้น จะได้กล้าล้มแล้วก็กล้าลุก สี่ พูดให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆ เวลาผิดพลาดด่าตัวเองไม่ช่วยอะไรขึ้นมา ให้พูดว่าคนเราผิดพลาดกันได้ ครั้งหน้าจะไม่พลาดอีก ทำเป็นแล้ว เอาใหม่ ห้า ยอมรับคำวิจารณ์ที่สร้างสรรค์ อย่าปิดกั้นตัวเองจากความคิดเห็นของคนอื่น แต่ก็อย่ารับมันเข้ามาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฝึกเปิดรับคำวิจารณ์ทั้งหมด แล้วค่อยกลับมาคิด วิเคราะห์ แยกแยะ ถึงสิ่งที่สมเหตุสมผลอีกที หก เรียนรู้จากคนอื่น อย่ามีอีโก้ว่าตัวเองนั้นเก่งที่สุด กล้าถาม กล้าขอคำปรึกษา อาจจะได้อะไรที่เปิดโลกและเป็นทางลัดให้เราเลยก็ได้ เจ็ด อยากรู้อยากเห็นอยู่เสมอ ตั้งคำถามบ่อยๆ ใช้คำว่า ฉันจะทำอย่างไร ฉันจะคิดยังไง ฉันจะทำยังไง ให้ชิน และหาคำตอบในทุกสิ่งที่เราสนใจ แต่เรายังไม่มีความรู้ เพราะการมีความรู้รอบตัว จะทำให้เรามีความยืดหยุ่นทางทักษะสูง และนี่แหละคุณคือคนเก่ง แปด ฝึกความอึด นอกจากยอมรับความล้มเหลวเป็นแล้ว คุณต้องฝึกเด้งกลับขึ้นมายืนให้เป็นด้วย ไม่ใช่ล้มแล้วนอนอยู่อย่างนั้น ถ้าคุณลุกขึ้นมาได้ ไม่ว่าจะล้มสักกี่ครั้ง คุณจะเติบโตอยู่เสมอ เก้า โฟกัสที่กระบวนการระหว่างทาง คนที่หลงใหลกับเป้าหมาย จะไปได้ไม่ไกลเท่ากับคนที่หลงใหลในระหว่างทาง เพราะคนประเภทนี้จะมองหาการผจญภัยใหม่อยู่เสมอ และเติบโตไม่หยุดยั้ง สิบ กล้ายอมรับความเปลี่ยนแปลง การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นรอบตัวเราอยู่เสมอ ประวัติศาสตร์สอนเราว่า สัตว์ที่ไม่เรียนรู้ที่จะปรับตัวนั้นจะสูญพันธุ์ คุณต้องกล้ายอมรับความเปลี่ยนแปลง ไม่ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหนก็ตาม ขอบคุณที่ติดตามและรับฟังช่อง The Flower Story Podcast ค่ะ